สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้มาพบกับสาวชัยภูมิพวกเราเด้อจ้าสาวชัยภูมิสิพามากินอุ๊บขากิหมูพี่น้องอุ๊บขากิหมูสมุนไพรเด้อจ้า สมุนไพรตำเองพี่น้องหอมๆจ้ะแล้วก็กินกับคือเก่าพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะผักแกล้มกับซิมีผักสลัดจ้าแล้วก็ ไอหอมแดงจ้ะหอมแขกนะพี่น้องเนาะเหลือตั้งแต่เมื่อวานนี่จ้ะ <laughs> ขากี้พี่น้อง ขากี้คอขากี้พี่น้องนี่ตะขาแบบ หนังเน้นๆจ้ะนี่ หนังเน้นๆอุบไปเปื่อยพี่น้อง มาเดินจับวันนี้มาแซ่บๆน้ำกันกับสาวชัยภูมินะจ๊ะพี่น้องเด้อ ใส่กับข้าวเหนียวคือกันเหรอพี่น้อง นี่จ้ะ ตุนอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมง เปื่อยกำลังดีจ้ะ เปื่อยกำลังดี เดี๋ยวจะหนังมันหลุดออกเลยพี่ หนังไปเปื่อย หอมหอมเครื่องสมุนไพร หนังไม่เปื่อยเด้งดึง เฮ้ยกินโดนแล้วพี่น้อง อบอันหมูเนี่ยจ้ะ ส่วนมากสิเฮ็ดแตะไก่